สำหรับใครที่ชอบ map แนวสงครามโลกต้อง map นี้เลย นี่เลย map สำหรับคนที่ชอบแนวสงครามโลก แล้วก็ลั่นกันเลย นี่นะครับ เข้า map มาก็จะโอ้โหอยู่ในสนามรบเลย เราก็เลือกก่อนเราปรับแต่งก่อน ว่าเราจะอยู่ อ๋อ มันน่าจะมีให้เราเลือกในตัวเกมอีกทีนึงนะว่า คือเราจะอยู่ทีมไหน แล้วผมจะเลือกเยอรมัน ใช่หรือเปล่า โอเค เรามาเริ่มกันเลย อ๋อมีตัว quest ให้เราทำด้วยอยู่ทางขวามือถอด สิบเจ็ด หมวกศัตรู โอ้ ตัว map ภาพสวยนะ เรียบร้อย เอ้ย ถอดหมวกศัตรูเรียบร้อย นี่ เราถอด ว่าแต่หมวกเราถอดหัวศัตรูด้วย อ๋อ ลูกปืนเรามีจำกัดนะ สี่สิบห้า เม็ด เมื่อกี้ผมไม่ได้สังเกตเลย เรียบร้อย ถอดหมวกศัตรู เฮ้ย ช่วยด้วยอ้อส่วนปืนก็จะเป็นปืนแบบนี้เลยนะ เหมือนเคยเห็นใน Call of Duty ภาคเก่าๆนะ ปืนทรงนี้ โอเค มีมุมมองบุคคลที่หนึ่งด้วย เอ้ย อ้าว เราถอดหมวก ใครถอดหัวล่ะ เราต้องตีวงล้อมไปล้อมศัตรู แต่ตอนนี้หมอกลงค่อนข้างที่จะจัดนิดนึง อ้าว คุณจะถูกยิงในหนึ่ง อ้าว เราถูกยิงได้ไงอะ ไปรอบนี้เราจะฉีกไปทางซ้ายกันบ้าง โอ้ย ตรงนี้มีเพื่อนเราอยู่ โอเค เราต้องออกไปช่วยเพื่อน เฮ้ย ศัตรู ศัตรู ปืนยิงยากมากเลย เอ้ย โดน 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 อ๋อ เราบุก เราบุกไม่ได้นะ เรา คือเราบุกสุดได้แค่นี้นะ ตัวแมปมันน่าจะทำระบบนี้มากันดักเกิด เพราะว่า คือฐานเราเลยจริงๆอ่ะ อยู่ตรงโน้น อันนี้น่าจะเป็นกลางแมปที่ว่าเราไม่สามารถวิ่งเลยไปได้ครึ่งแมป เพราะว่าจะเป็นการดักเกิด โดนโดนหนึ่งนัด อุ้ยอุ้ยหมวกหลุดหมวกหลุด อุ้ยเข้ามาสองเข้ามาสองช่วยด้วย เอ้ยเรียบร้อยลงหนึ่งครับลงหนึ่งครับ อ๋อเพื่อนเรายิงช่วยไปแล้วเข้าไปแล้ว โอ้ยเอ้ยถอดหมวกครับถอดหมวกศัตรูเรียบร้อย เอ้ยถอดหมวกอีกแล้ว นี่เราถอดหัวเขาแล้วเรียบร้อย แต่ตอนนี้หมวกเราหลุดเราหาหมวกใส่ได้ไหม นี่เรียบร้อย ไอ้เมื่อกี้มันคืออะไรขึ้นเฮ้ยเรียบร้อยหมวกหลุดหมวกหลุด โอ้ยเราอาการเราหนักอยู่ เลือ คุณคือเดท คุณคือเดทนี่ เป็นอย่างคือตายแม่นบอ โอ้อันนี้อันนี้คืออะไรอ่ะปลอกกระสุนนะเนี่ยปลอกปืนใหญ่เหรอ เรียบร้อยหนึ่งนัด ปืนมันยิงยากมากนะเพราะว่าปืนมันต้องแบบว่ายิงแล้ว ชักชักทีละนัดอะ ประเด็นคือผมมองไม่เห็นด้วยนะ ผมมองไม่เห็นเลยอะ โอ้โอ้โอ้เออ โดน โดน หนึ่งสองสามสี่ห้าหก นี่ชื่อเขาเหรอ เอ้ยเขาชาร์จบ้านเรา เรียบร้อยเรียบร้อย เอ้ยเขาใช้ป้อมปืนใหญ่ถอดหมวกป้อมปืนใหญ่แล้ว เอื้อ แต่ว่าผมดูปืนที่ว่าเรามีใช่ไหมเดี๋ยวผมขอเปิดปืนแป๊บนึงนะ อ่านี่เรามีสองกระบอกนะ เมื่อกี้ผมใช้นี่ผมจะลองกลับไปใช้กระบอกนี้ดู ไป กระบอกนี้มีห้านัด เผื่อแบบว่าจะเขาเรียกว่าอัตราการยิงอาจจะดีกว่า อุ๊ยถอดหมวกเรียบร้อย เรียบร้อย โดนหนึ่งนัดโดนหนึ่งนัด เราต้องยิงแบบสงครามโลกจริงๆนะผมต้องยิงแบบมองไม่เห็นเลยนะแบบเห็น ตะพุ่มตะพุ่มผมยิงเลย โดนหนึ่งนัด อ่าโดนอีกนัด ผมยิงไว้ก่อนเลยผมยิงไว้ก่อน โดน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  ตายตายตาย เอ้าเพื่อนเรามาออขวาหมดเลย ถอดหมวกถอดหมวก ตายตายตาย <laughs> โอ้ โหยิงยัดอย่างเดียวเลยเอ้ยนี่นี่ซ้ายมาซ้ายมา พลทหารซ้ายมา โดนหนึ่งนัดเอ้ยซ้ายมาเต็มเลยพลทหาร เอื้อโอ้โหโดนปืนใหญ่อ่ะ อันนี้เหรอปืนเป็นปืนกลใช่ปะ โอเคเรามาลุยกันต่อ เราเปลี่ยนปืนมาแล้วเมื่อกี้ลูกห้านัดไม่น่าพอสำหรับเรานะ เราต้องลั่นโอ้ แมปสวยอยู่นะ อุ้ยอุ้ยปืนกลปืนกลปืนกล เรายิงไปเลย เราโผล่ยิงอย่างเดียวเดี๋ยวก็โดนเอง ว่าคนค่อนข้างเยอะเรายิงแบบยิงสุ่มไปได้ นี่ไงเห็นไหม เห็นไหม เอ้ยเห็นคนเห็นคน ตายตายตาย เอ้าโดนเห็นไหมผมผมยิงแบบว่า เอื้อฉันมาเอาคืนแล้ว เรามีเงินเจ็ดร้อยหกสิบห้าบาทแล้วเราต้องฟาร์มอีกนิดนึงเพื่อที่เราจะได้ ปืนใหม่ เออเรียบร้อย นั่งฟรีแบบนี้ โอ้โหผมยิงไม่แม่นเลยอ่ะนี่เรียบร้อยอุ้ยอุ้ย เขาเอาปืนสั้นยิงเราเหรอ ขอบใจนะเพื่อนเรายิงไม่โดนเลยน่ะ ใจมาก ตายตายตาย ตายตายตาย โอ้ฉันจะตายเพื่อน ถอดหมวกถอดหมวกเรียบร้อย เดี๋ยวเราเล่นเหลี่ยมนี้ดีกว่าให้เพื่อนเราปะทะให้ เราจะโดดเราจะโผล่ขึ้นไปยิงนิดเดียว โอ้ไม่นิดเดียวนะ <laughs> เมื่อกี้ กี้ขึ้นทั้งตัวเลย เนียนไหมตรงนี้นั่งเนียนไหม เออ ไม่น่าจะเนียนนะ <laughs> มันก็ไม่เนียนอยู่แล้ว แขนโผล่อย่างเยอะเลย ตายตายเพื่อนตาย ตายเพื่อนตายอีกหนึ่ง สมัยสงครามโลกเขายิงกันเขาจะพูดแตกพูดแตกหนึ่งป่ะ นี่แตกหนึ่งเพื่อนแตกหนึ่ง <laughs> เอ้ยมันหนีแล้วเพื่อนมันหนีแล้วมันหนีแล้ว ผมน่าจะดันไปจนถึงปากฐานได้นะ ผมว่าน่าจะนัวมากเลย โดนแตกหนึ่ง แตกหนึ่ง เอ้า โอ้โห โอ้ย ใครเนี่ย ใครเป็นเจ้าของกระสุน ไอ้นี่เหรอ เจอกันเดี๋ยวเจอกัน อ้าวอ่าเราแก้แค้นได้อย่างรวดเร็วโอ้โห ถ้าเราเล่นมุมมองเนี่ย เนี่ยมันจะสมสมจริงขึ้นมาปะ นี่ ตายตายตายเอ้ยเราเล่นมุมมองนี้ก็ได้นี่หว่าแบบ เหมือนเราดูหนัง แบบ เอ้ยโดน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 ปะวะ อ๋อตาย นี่เรียบร้อยเราได้เราได้คิวฟรีสบายแล้วเหลี่ยมนี้เดี๋ยวดูก่อน นี่เป็นไง อ๋อโห เราเอ้ยเราเป็นจุดสนใจแล้วนี่ครับ ผมสังหารไปสี่สิบเจ็ดตัว เยอะที่สุดเลย อ๋อไอโจทย์เรา ที่หนึ่งทีมนู้นเหมือนกันเรามีพันห้าแล้วเราจะไปจัดปืนกลมาหวดเขา เอามีปืนกลแล้วเราจะวิ่งใส่แล้ว เราจะกดจากทางขวาไปทางซ้ายแบบ โอเคเรายึดได้แล้วเรายึดหลุมนี้ได้แล้วเหรอ เอ้ยเอ้ยถอดหมวกกันนะ เรียบร้อย โอ้โหปืนกลมันมากแต่ว่าปืนถีบหรือว่ายังไงนะไม่แน่ใจ แต่ไหนๆเราก็ซื้อมาแล้วเราจะไปลั่นก่อน เดี๋ยวขอลองยิงดูก่อนว่าถีบไหม โอ้มองไม่เห็นอะไรเลย แย่จัง จุดที่เพื่อนเรา กำลังยืนอยู่ โอ้ยผมโดนเจ็บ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  ปืนกลเล่นได้ได้แต่ช่วยเหลือเลยนะ แบบว่า โอ้โอ้เจ็บมากเจ็บมาก ผมต้องไปใกล้กว่านี้ อ๋อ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 ผมวิ่งผมวิ่งล้ำผมวิ่งล้ำแดนผมจะตาย อ๋อมันไม่ได้ยิงโดนคนนี่หว่ายิงโดนรั้ว ช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วย มีเราเป็นปืนกลอยู่ไม่ต้องกลัวเพื่อน โอ้โหผมมองไม่เห็นอะไรเลย อ๋อผมแย่แล้วลูกปืนก็จะหมดเลือดก็ไม่เลือดก็เหลือครึ่งนึง จริงๆด่านนี้เหมาะกับการเล่นไอ้สไนผมมากกว่านะไอ้ปืนนั้นนะ เพราะว่า ด่านมันมองเห็นไกลอ่ะ โอ้เหลือสิบแปดนัดสุดท้าย เออ โอเคเรามาดูเออรอบนี้เราเกิดใกล้ขึ้นว่าหน้าเพื่อนเราน่าจะยึดตรงนี้ได้ไม่ใช่ละนี่เป็นหลังสุดนี่หว่า เพื่อนได้ยึดบ้างไหม บอกเลย ก็คือเลือดเหลือแบบไม่ถึงห้าสิบ นี่ไง ระยะไกลซะด้วย อุ้ย แม่นจังแม่นจัง นายจะยิงเพื่อนตัวเองทำไม เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้ยโอ้ยเมื่อกี้ผมเห็นตะพุ่มตะพุ่มอยู่ตรงต้นไม้ นี่ไง อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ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  โอ้ยแต่ลูกเราจะหมดแล้วอะ มีปืนอย่างเดียวด้วยไม่มีแบบว่า โอเคครับ อุ้ยรอบนี้เราได้ที่ โอ้โห ที่สี่เลยอ๋อ ไอโจทย์เรามันย้ายมาอยู่เยอรมันเหมือนกัน ก็เดี๋ยววันนี้เราคงลากันไปเท่านี้ก่อน เอาไว้คลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่แบบนี้แบบว่าสนุกนะ มีเพื่อนมาเล่นก็จะดีนะครับ แต่ว่า วันนี้ผมมาคนเดียวก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ